วันที่ 27 กันยายน 2567 ดร.ปิ่นสักก์ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมกับนางปวิตา โตทับเที่ยง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารความยั่งยืนและสื่อสารองค์กร บริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาล จำกัด มหาชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธรณ์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ นักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อม ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล คณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นางฐาปณี เตชะเจริญวิกุล รองประธานกรรมการบริหาร บริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัด มหาชน แถลงข่าวโครงการ พี่ปุ้มปุ้ย พาน้องพะยูนกลับบ้าน ณ บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ สาขาพระราม 4 โดยโครงการดังกล่าว เชิญชวนให้ประชาชนมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ด้วยการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ปุ้มปุ้ย ที่วางจำหน่ายในศูนย์การค้าบิ๊กซีได้ทุกสาขา ระหว่างวันที่ 19 กันยายน ถึง 30 ตุลาคม 2567 จะเป็นส่วนหนึ่งในการพาน้องพะยูนกลับบ้าน โดยปุ้มปุ้ยจะมอบเงินสนับสนุนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ สนับสนุนการช่วยเหลือพะยูนและสัตว์ทะเลหายากเบื้องต้น ให้กับอาสาสมัคร เครือข่ายอนุรักษ์ทรัพยากร และชุมชนในพื้นที่ สนับสนุนการรักษาพยาบาลพะยูนและสัตว์ทะเลหายากอย่างต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูสุขภาพให้สมบูรณ์ ก่อนปล่อยออกสู่ทะเล สนับสนุนการสำรวจและศึกษาวิจัยประชากรพะยูน สัตว์ทะเลหายาก และแหล่งอาหาร เป็นต้น